วิธีแก้อาถรรพ์เสาไฟฟ้าตั้งตรงกับกลางตัวบ้านหรือหน้าอาคารร้านค้า แก้ได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ก่อนอื่นฝากพี่น้องช่วยกดติดตามช่องหมอณียิปซีนำโชคด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอณีได้ผลิตคลิปดีๆออกมาให้กับพี่น้องได้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเสาไฟฟ้าตั้งตรงกลางตำแหน่งของตัวบ้านหรือหน้าร้านค้าหน้าอาคารพาณิชย์ มันเป็นยังไงนะคะ ก็หมายถึงว่าเขาจะตั้งเหมือนในภาพเลยค่ะ ระหว่าง ประตูบ้านจนถึงมุมรั้วนะคะ เขาจะอยู่ตั้งตรงประมาณกลางๆเลยค่ะ ถ้าตั้งแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าอาคารร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่อาคารร้านค้าหรืออะไรเงี้ย เราเปิดประตูไปก็เจอเสาไฟฟ้าอยู่ตรงกลางประตู ตำแหน่งอยู่ตรงกลางประตูเลยอะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นอาถรรพ์เลยนะคะ อันดับแรกเลยตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือ มันเกะกะค่ะ มันขวางหน้าร้านอะไรเงี้ยค่ะ วิสัยทัศน์ไม่ดี อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่ว่าในหลักของพลังงานนะคะ เสาไฟฟ้าจะมีคลื่นพลังงานของความร้อน แล้วยิ่งแบบเนี้ย เขาจะเรียกกันประมาณว่า มันเหมือนธูปก้านเดียวแบบเนี้ยค่ะ ก็คือมันเป็นอาถรรพ์นะคะ วิธีแก้ง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีแก้ให้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาวิธีแก้นะคะ ว่าจะทำยังไงให้ลดทอนให้ดูไม่ให้เขาดูเหมือนเสาไฟฟ้าเนี่ยดูเหมือนเป็นธูปก้านเดียวใช่ไหมคะ ก็โดยการที่ปลูกต้นไม้ค่ะ จะปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าปลูกไผ่แบบที่เขาตกแต่งสวนนะคะ เป็นแนวอะไรแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ดอกไม้อันนี้นะคะ นี่ก็คือวิธีแก้อย่างหนึ่งนะคะ ให้เขา แบบเหมือนในภาพเลยค่ะ ให้เขาลบความที่ดู ไม่ให้ดูเป็น เสาไฟฟ้าเป็นเหมือนธูปก้านเดียวนะคะ และอีกแบบหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้ปลูกบ้านอาคารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้หันหน้าบ้านไปอีกทิศทางหนึ่งค่ะ ให้หันข้าง อยู่ ให้หันข้างเข้าหา เสาไฟฟ้าที่ตั้งอยู่นะคะ อันนี้ก็จะแก้อาถรรพ์ได้อีกแบบหนึ่ง มันก็จะไม่ปะทะกันนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าสามารถย้ายเสาไฟฟ้าได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ย้ายเสาไฟฟ้าเลยค่ะ ให้เขาไปอยู่ในมุมรั้วด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่สามารถย้ายได้นะคะ แต่ถ้าว่าไม่สามารถย้ายได้ก็ แนะนำค่ะ ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กอะไรก็ได้ค่ะ ปลูกให้เขาลดทอนเหมือนว่า ให้แบบ ลดการปะทะค่ะลดแรงปะทะนะคะแบบนี้ก็แก้ได้เช่นกันนะคะ พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาแบบนี้ก็สามารถเอาวิธีการที่หมอณีแนะนำเนี่ยเอาไปปรับ แก้ได้เลยนะคะแล้วก็หรือว่าไปเจอใครที่มีลักษณะเสาไฟฟ้าตั้งตรงกลางตำแหน่ง หน้าบ้านหน้าร้านค้าอะไรแบบนี้ก็ เอาไปแนะนำเพื่อนๆที่เรารู้จักได้เลยนะคะก็บุญกุศลอันใดที่บังเกิดขึ้นนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้ ทุกท่านนะคะแล้วก็เทวดาที่ปกปักรักษาตัวของทุกท่านจงมีพลังเยอะๆแล้วก็ขอให้เพื่อนพี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ชีวิตแสนง่าย เมื่อคุณมี ป้ายบอกทาง หมอณียิปซีนำโชค